ช่วงผู้หญิงรักสุขภาพ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลมิชชั่น
ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะคะ ควรจะต้องรู้จักโรคนี้ค่ะ เพราะว่าหลายๆคนไม่ค่อยรู้จักโรคนี้ แต่ว่าเป็นแล้วอันตรายอย่างยิ่งค่ะ นั่นก็คือโรคเส้นเลือดแดงโป่งพองในช่องท้องนะคะ โรคนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรอันตรายแค่ไหนลองไปฟังกันค่ะ
โรคหลอดเลือดแดงโป่งพองในช่องท้องนะครับ มีความอันตรายค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ขยายมากขึ้นอวัยวะข้างเคียงก็จะโดนกดไปนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่มันแตกก็จะมีเวลาไม่กี่นาทีที่จะเสียชีวิตนะฮะก็คือเลือดจะออกอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็ว บุคคลที่มีความเสี่ยงก็คือคนที่อายุมากขึ้นนะครับ หลอดเลือดมันจะแข็งตัวแล้วก็มีโอกาสโป่งพองได้มากขึ้น แล้วคนที่โรคเป็นโรคความดัน คนที่สูบบุหรี่นะครับ ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปหลอดเลือดแดงในช่องท้องสามารถตรวจร่างกายได้ จะคลำได้เป็นก้อนที่เต้นตามจังหวะหัวใจนะครับ แล้วก็จะวินิจฉัยความกว้างของมันเนี่ยโดยทำอัลตราซาวด์แต่ที่แม่นยำมากกว่านั้นอีกก็คือทำ ซี ที angiogram นะครับ ก็คือ ซี ที คอมพิวเตอร์ แนวทางการรักษาเราจะเริ่มจากติดตามอาการผู้ป่วยครับ นัดผู้ป่วยมาติดตามอาการทุก หก เดือน ถ้าเกิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่มากขึ้น อย่างรวดเร็วเราจะติดตามอาการถี่ขึ้นนะครับ แล้วพบว่าถ้ามันโตมากกว่า ห้าจุดห้า เซน จะแนะนำผ่าตัดเกือบทุกรายนะครับ ก็ในคนไข้ที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีจะแนะนำผ่าตัดโดยตรงมากกว่านะครับ ก็คือผ่าตัดเอาเส้นเลือดที่เป็นโรคออก แล้วก็ใช้เส้นเลือดเทียมทดแทนนะครับ แต่คนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ อายุมาก เราก็แนะนำผ่าตัดโดยใช้หลอดเลือดเทียมนะครับ ใส่สายเข้าไปทางขาหนีบสองข้าง เข้าทางเส้นเลือดแล้วก็ไปกลางเป็นการบายพาสแผลขนาดเล็กครับ ก่อนอื่นที่ง่ายที่สุดก็คือตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ถ้าพบว่ามีความผิดปกติ มีเส้นเลือดแดงโป่งพอง ก็แนะนำให้มาตรวจตามนัดอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าพบว่าเรามีโรคประจำตัวเช่นความดันอะไรพวกนี้อย่าปล่อยละเลยนะครับ ควรจะควบคุมอย่างดีนะครับ เพราะว่ามันมีผลทำให้เส้นเลือดค่อยๆโป่งขึ้นเรื่อยๆได้ได้นะครับ
โรคนี้เป็นแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะอันตรายอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคอยสังเกตอาการผู้สูงอายุนะคะ ถ้ามีอาการอย่างที่คุณหมอบอกจะได้รีบไปพบแพทย์ค่ะ